คลิปนี้นะคุณผู้ชมฮะคลิปนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปตกปลานะครับแต่ด้วยโอกาสพิเศษนะฮะทางช่องสามสี่อมรินทร์นะเขาได้มีการขอถ่ายทำอ่ากบซุปตาและวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปตกปลาและที่สำคัญให้ทางช่องอมรินทร์ได้เห็นนะครับว่าเรานั้นตกจริงถ่ายจริงกับหมายธรรมชาติ แล้วก็เหยื่อของเรานั้นใช้งานได้ผลจริงยังไงก็รบกวน เอฟ ซี นะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เดี๋ยวจะนำทีมด้วยสนธยานะมีความมั่นใจขนาดไหนที่จะพาไป
ห้าสิบห้าสิบ
ฮะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบนี่คืออะไร
ต้องรีบไปเดี๋ยวเดี๋ยวแดดออก
เดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนหมาย
เดี๋ยวคนมา
นี่มันก็โหในรอบหลายเดือนนะที่เราไม่ได้ไปลุยกันนะตั้งแต่โควิดนะอ่าก็อ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปลุยกันเลยแล้วกันนะ
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and
นี่มัน อยู่กอซ้ายเหรอ
all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you
โอ้มันกัดกบซุปตาโอ้โหมาแล้วออกออกออกไปไกลอ่ะให้ยอดหน่อยนึงให้ยอดนิดนึงนี่อ่ะให้ยอดให้ยอดไว้นี่โอ้โหเป็นไง
ตึง
ไปตึงตึงเลยตึงตึงไปงุนไปงุนไปงุนเฮ้ยเดี๋ยวเราโอ้โหโอ้โหไปงุนก่อนเชิญไปก่อนขึ้นไปเฮ้ยมันเบ็ดจะแท้ โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่ของเราในวันนี้สำเร็จเรียบร้อยนะฮะโอ้โหได้แล้ว ปลาตัวแรกของเรา
ใช้งาน ใช้งานได้จริงไหม
ใช้งานได้จริงเลย
ให้เห็นเลย
ใช่
นะ
โอ้โหขามือเลยเมื่อกี้ขากล้องเลยผมว่าถ่ายอยู่ข้างหลัง ได้เลย
ที่มันกัดลุงไหมเพราะอะไร
เพราะอะไรพี่
ไม่เห็นลายเซ็น นี่ครับเนี่ยมันมีลายเซ็นอยู่ใต้ท้อง
มีลายเซ็นอยู่ข้างหลัง
คือก็บอกแล้วไงว่าตีไปกับผมแล้วมันใส่ปั๊บปั๊บเฮ้ยกบซุปตานี่หว่ารีบเลยมัด
ลายเซ็นกบซุปตา เออ โอ้โห
เรียบร้อยครับเดี๋ยว
คือแสดงว่ามันมันมันเห็นแล้วมันคิดว่ามันเป็นกบจริงๆนะดูลวดลายเขาเนี่ย
action มันได้ action มันได้
ใช่ไหมอ๋อแล้วเขาตีเข้าไป action มันก็จะเหมือนกบจริงๆปลาเห็นมันก็จะกระโดดเข้ามางับแล้วกินคาปากเลย
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่ะนี่
เขาเขาชาร์จเหยื่อนะครับเนี่ยเขาชาร์จเหยื่อกินเข้าไป
นี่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 เดี๋ยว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 ยังไงเดี๋ยวไปไปดูตัวต่อไปดีกว่า
ได้
พยายามเดี๋ยวจะให้ได้เห็นอีกนะ
ไป
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวเรา
โอเคโอเค
เรียบร้อยคุณผู้ชม
หน้าตัวใหญ่
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายป่ะ ถ่ายป่ะเออ สวิงอยู่ไหนสวิง เป็นตัวตักปลาเลยนี่ไง
อืมมีปะเอาแล้วเอาแล้ว
ว้าว ไอ้ไงเกือบแล้วโอ้ยเกือบเข้าปาก
ไม่ได้ ไม่ได้ เรียบร้อยคุณผู้ชมเอาตัวที่สอง
เอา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 อย่าอย่าเข้าไปใกล้เขาเข้าไปใกล้เขาพายลงมาพายลงมาพายลงมาพายเอานี่ แต่มันได้นะเดี๋ยวสอนหน่อยได้อยู่นะ ปั๊บเข้าไปโอ้ย
เอ้า ตัวที่สองมาแล้วคุณผู้ชม
เฮ้ยมันไม่ ยังไงมือบาดนะโอ้ยเร็วๆดิอ้าวโอ้ยเร็ว ไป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 เร็ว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 ขึ้นไป
หลุดไปแล้วติดยา
โอ้ย โอ้
ตัวใหญ่ด้วยนะ
โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย จอดอะไรโอ้ย
หาเลยคุณผู้ชม
โอ้ ย หลุดไปเลยครับคุณผู้ชมฮะวัดยัง ไม่ตะกี้จริงๆอ่ะ สะบัดกะให้มันตัวมันเล็กไงเลยสะบัดให้มันหลุดหลุดไปให้เดี๋ยวเอาเวลาโชว์ทีวีต้องเอาตัวใหญ่ๆหน่อย อันนี้มา สวบเขาให้อีกแล้วคุณผู้ชมนี่ครับอือ
อืม
เรียบร้อยครับนี่ครับไปกัดกบซุปตาครับนี่
แล้วครับ โอ้โหคุณผู้ชมมาแล้ว
ผู้ชมครับนี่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 
ตัวที่สองของเราในวันนี้เรียบร้อยนะฮะ
บ้าตาย ไม่คือบางทีมันก็ตื่นกล้องมันก็อยากเห็นทีวีเอ๊ะมันไม่อยากออกทีวีเข้าใจป่ะ ผู้ชม มันกัดจริงนะ สุดยอด นี่เรียกสุดยอดสุดยอดสุดยอดละ
ติดเลยสุดยอดเลยกูเว้ย
สุดยอด เนี่ยเรียกสุดยอด
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded,
เรียบร้อยคุณผู้ชม โอ้โหตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กหรือหลุดวะ
ได้ไหมได้ไหม
อุ้ยเอาได้ตัวที่ว่า เดี๋ยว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 
ได้ไหม
กลัวหลุดเหลือเกินคุณผู้ชม
โอ้มานิ่มๆมานิ่มๆครับ
ออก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 ระหว่างลุกวันนี้เราอู้เอาเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่
One eternity later.
นี่ไม้เดียว
เรียบร้อยโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปงี้ก่อน นี่ย้อนแสงย้อนแสงมานี่มานี่
ยอดเลย
โอ้โห อ่ะ
ได้แล้วคุณผู้ชม
โอ้ย
โอ้ย
นี่ เหนื่อยร้อนแดดมันออก
โอ้โหตัวที่สองวันนี้โอ้โหตีอยู่พักนะฮะกว่าจะได้เรียบร้อยนะฮะกินเข้าไป
เฮ้ย คือคือคือจริงๆมันกินแต่มันหลุด
แต่มันหลุดใช่หลายครั้งตรงเนี้ย
หลุดเป็นเพราะคุณเนี่ย เออเพราะคุณเนี่ยแหละ
กินไปหลายครั้งจนได้โอ้โหความพยายามของเราวันนี้เรียบร้อย
เนี่ยแหละ นี่ อืม
กบซุปตานะครับอืมนี่สุดยอดครับสุดยอด
โอ้ โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
ภารกิจเสร็จสิ้นสุดยอดมาก นี่เขาเขาได้มาอีกตัวคุณผู้ชมเนี่ยคุณสนธิยานคนนี้เขาพาเรามาออกหมายนี่
ได้พร้อมกันเลย
นี่โอ้โหนี่แต่ไซส์ก็ ก็จะเห็นว่าอ่าได้ทั้งเล็กได้ทั้งปลาตัวเล็กและปลาตัวใหญ่ปลาช่อนนะวันนี้ก็พามาทดสอบ
อืม
เป็นไง
เนี่ยสองตัวเลยเนี่ยคือเป็นตัวตัวกบที่เราไปเป็นกบ handmade ที่เราพาไปดูที่โรงงานมานะ
นี่
เห็นไหมมีสองลาย
สองลายเลย
สองลายเลย
อืมสองลายก็ใช้งานได้ผลจริงเห็นเห็นเห็นยังว่าเอ้ย วันนี้ได้ได้ทำการทดสอบให้เห็นว่าเออ
ใช้งานได้จริง
กับสิ่งสิ่งที่ที่ที่พาคุณโดนมาเนี่ย มันใช้งานได้ผลจริงกับปลาธรรมชาติ
สิ่งนี้บางคนเขาซื้อมาเขาเอาส่งเขาเอาปลาไปขายอ่ะ
ใช่ใช่เอาไปขายก็ไปต่อยอดได้
ใช่ครับ
ถูกไหมอ่าเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง
อืม
ใช่ไหมก็คือต่อยอดกันไป
แต่ถ้าไซส์อย่างเงี้ยถ้าขายเป็นโลมันจะดู
อืม
ได้ราคา
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ค่อยได้ราคาแต่ถ้าแร่อะ
อ๋อมา อ๋ออ๋อถ้าแร่นี่ราคาไปไกลว่ะ
ถ้าแร่อ่าถ้าแร่จะเป็นราคาไปไกลกว่า
อืมเขาเขาไปแลกขายอีกทีราคา
ราคา อ่าไปแล่ไปแล่คือไปตากแดดเดียว
ใช่ครับ อ่าโลเป็นโลเป็นร้อยอ่ะ
แดดเดียวบางทีนี่อย่างเนี่ยอย่างไซส์เนี่ยถ้าแดดเดียวนะเขาขายอยู่สองร้อยบาท
อืม
ใช่สองร้อยบาทเนี่ย
ถ้าเราชั่งกิโลขายแบบเนี้ยมันจะได้ดูน้อย
อ่า ดูน้อย ถ้าแบบว่าตามชาวบ้านเขารับซื้อแบบก็ถูกๆใช่ไหมเขารับซื้อแบบถูก
แต่ถ้าตัวใหญ่ๆตัวเป็นโลเราก็ขายเป็นโลไป
ๆอ่า
ใช่งั้นเลยนะใช่
มีมีขนาดมีไซส์มีอะไรไป นี่ก็ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์นะบอกก่อนนะ ก็แต่คือ
เป็นอาชีพ
เป็นอาชีพนะ
เป็นอาชีพ
เป็นอาชีพนะ
ใช่
ก็แตกต่างกันไปนะ แต่ก็พยายามเอ่อถ่ายทอดออกมาให้คุณผู้ชมได้ได้เห็นอีกมุมมอง นะครับ โอเค
ยอดมากโอ้โหวันนี้ต้องขอบคุณคุณยอดเก้าหนึ่งนะฮะพาเรามาลุยหมายกับพี่สนธิยานพามา
ครับผม
ตกปลาในครั้งนี้นะครับ
ครับผม ครับผม